ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอร์ดบิ๊กโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวทิติวุฒิวารุณค่ะพี่น้อง บอกว่าฉันเรียนเก่งเด้อหมู่มักลอกการบ้านฉันว่าสันค่ะพี่น้อง ล่าสุดมีคนลอกการบ้านทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเด้อชาวเน็ตคอมเมนต์รัวๆค่ะบอกว่าลอกกันลอกโลดว่าสันค่ะพี่น้องลอกเก่งอีหลีลอกตัวอย่างเลยเพิ่นว่าจังไดก็ลอกบ่ได้ ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าให้หมู่ลอกแน่ครับว่าซั่นลอกไปเถอะลอกไม่เหมือนหรอกตัวหนังสือคนเราไม่เหมือนกันว่าซั่นค่ะพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นน้อมีคนลอกการบ้านทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่นผู้ใดล่ะค่ะพี่น้องมาลอกการบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาฟังคอมเมนต์ดีกว่าค่ะพี่น้องหลังจากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเนาะเพิ่นลงแบบนี้แล้วชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าเก่งอยู่แล้วถ้าไม่เก่งจะประสบความสำเร็จมากขนาดนี้หรือเก่งที่หนึ่งเลยลูกชายแม่หน่องสุดยอดแล้วว่าสันค่ะแม่หน่องทางขอนแก่นกับเขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะซึ่งตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็มีโปรเจกต์หลายๆค่ะพี่น้องล่าสุดก็รับสมัครแดนเซอร์ผู้หญิงด้วยค่ะพี่น้องเขามาทั้งหมดสิบสองคนมีแต่คนน่ารักนะคะพี่น้องมีแต่ผู้งามๆเซ็กซี่ทั้งนั้นเลยค่ะสวยหลายๆคนก็แอบแซวว่าโมเมนต์อันผู้ใหญ่บ้านอันรับสมัครแดนเซอร์หรือว่ารับสมัครกองประกวดนางงามว่าซั่นค่ะพี่น้องรวมไปถึงนะคะเวทีนะคะพี่น้องเพิ่นก็ออกแบบมาสวยงามค่ะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะว่าผู้ใดมาลอกการบ้านทางผู้ใหญ่บ้านนะคะเนาะ ซึ่งล่าสุดค่ะพี่น้อง อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดที่ผ่านมาทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้องก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ เอฟ ซี นะคะแฟนเพลงหลายๆคนค่ะพี่น้องนะคะซึ่งนะคะมีแดนเซอร์ชายพี่น้องเอ้ยอันบ่ได้เป็นแดนเซอร์แล้วว่าซั่นค่ะพี่น้องโยกย้ายไปเป็นนักร้องของค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะเนาะเพิ่นก็รับเข้ามาเพิ่มค่ะหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์ว่าทางผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะมีเซอร์ไพรส์อีหยังนะคะเนาะมีเซอร์ไพรส์แบบยิ่งใหญ่จริงๆค่ะรวมไปถึงรับสมัครแดนเซอร์เข้ามาใหม่สิบสองคนค่ะพี่น้องมาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราได้โพสต์ลงนะคะเนาะบอกว่าฉันเรียนเก่งเด้อหมู่มักลอกการบ้านฉันว่าซั่นค่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งอีหลีเก่งสุอย่างเลยเพิ่นว่านะคะเนาะ ลอกได้อย่างเดียวคือเป็นคนดีมีศีลธรรมเด้อเพิ่นว่าคนมักลอกก็มักลอกอีหลีนะคะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่าเราต้นฉบับค่ะบอสคนลอกการบ้านจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลอกเลียนได้แต่คุณภาพต่างกันโดยสิ้นเชิงลอกก็คือลอกค่ะถือว่าทำบุญเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะถือว่าเป็นการทำบุญให้เพิ่นลอกแน่อุ้ยอุ้ยลอกอย่างไรให้สอบตกเพิ่นว่าลอกการบ้านจังได้ ลอกให้สอบตกเพิ่นว่านะคะเนาะบางคนก็บอกว่าลอกก็เฮ็ดได้บ่คือดอกความคิดมันคนละ skill กันเพิ่นว่านะคะเนาะบางคนก็บอกว่าคิดเสียว่าทำบุญทำทานไปค่ะจะได้รวยๆจ้าแต่ทำให้เจริญเหมือนบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกนะเฮ็ดบ่ได้ดอกเพิ่นว่านะคะเนาะความคิดบ่มีรอผู้ใดรอลอกการบ้านคนอื่นบอสบิ๊กเก่งที่สุดแล้วเพิ่นว่านะคะเนาะสมองคนละระดับกันว่าซั่นก็ให้เขาลอกแน่เด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อซึ่งตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านคิด create นี่ค่ะพี่น้องอีหยังมากก็เฮ็ดให้ชาวเน็ต เอฟ ซี เซอร์ไพรส์อีหลีค่ะพี่น้องเอ้ยซึ่งขนาดนะคะเนาะทางบอสบิ๊กมีแต่แดนเซอร์ชายบ่คิดว่าเพิ่นสิมีแดนเซอร์หญิงเพิ่นก็ยังรับแดนเซอร์หญิงเข้ามาพี่น้องตั้งสิบสองคนพุ่นเพราะฉะนั้นแล้วทางผู้ใหญ่บ้านเก่งก็ให้หมู่ลอกการบ้านแหน่ เอฟ ซี ว่าบางครั้งหมู่คิดบ่ออกก็เลยเฮ็ดบ่ได้ก็เลยขอลอกการบ้านเพิ่นว่านะคะเนาะบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องบอกว่าฉันตกข่าวไผลอกการบ้านไผตอบแทนได้บ่จ้าว่าซั่นค่ะพี่น้องบางคนก็บอกว่าลอกตลอดแต่ทำไมไม่เคยได้เกรด เอ เลยได้แค่เกรดศูนย์เพิ่นว่านะคะเนาะลอกแตะหมู่หลายเพิ่นว่าบางคนก็บอกว่าบอสบิ๊กเจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าเอามือปิดไว้ได้บ่คนลอกเขาจั่งสิบ่ได้เห็นว่าซั่นค่ะพี่น้องเพราะถ้าเขาไม่เห็นการบ้านและกลัวสอบตกแต่ทุกวันนี้คล้ายตกอยู่นะเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่เห็นทางบอสบิ๊กเอามือปิดไว้ผู้ใดก็บ่สามารถเห็นได้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะในห้องทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เก่งกว่าหมู่นะคะพี่น้องให้เพิ่นลอกแหน่ว่าซั่นค่ะพี่น้องเพราะว่าคนชอบลอกการบ้านเพื่อนเดี๋ยวตอนสอบก็สอบตกเองเพิ่นว่านะคะเนาะบางคนก็บอกว่าเป็นหยังน้อตกข่าวยากแต่นำอันสงครามเพิ่นว่านะคะเนาะลอกการบ้านอีกแล้วค่ะว่าซั่นค่ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้ลอกไปเลยเพราะเก่งแต่เพื่อนเขาไม่มีจุดๆๆเพื่อนเลยต้องลอกไงลอกบ่ว่าแต่ลอกแบบใดให้สอบตกคือเก่าคือเงืดแท้ว่าซั่นค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าลอกการบ้านแบบไหนลอกได้ไม่เหมือนลอกการบ้านแบบไหนลอกแล้วสอบตกเพิ่นว่าลอกทันไหมคะบางคนลอกกันยังตกอยู่เด้อเพราะหมดเวลาก่อนครูเลยดึงกระดาษออกว่าซั่นค่ะพี่น้องซึ่งบอสบิ๊กละหมายถึงผู้ใดนั้นเฮาก็บ่ฮู้นะคะพี่น้องเนาะก็ต้องรอชมต่อไปเพิ่นสิมาเฉลยบ่นะคะเนาะว่าใครคือคนที่ลอกการบ้านเขานะคะที่แน่ๆคือทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้ลอกการบ้านผู้ใดเด้อซึ่งตอนนี้นะคะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะแค่คิดก็ลงมือทำเลยเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้ลอกการบ้านผู้ใดแต่เป็นหยังหมู่คือมักมาลอกการบ้านเพิ่นแท้เพิ่นว่าเหลือตนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะลอกได้ก็บ่เหมือนดอกจ้าเพราะฉันเคยลอกตอนเรียนแล้วก็แม่นอีหลีเด้ค่ะพี่น้องตอนสมัยเฮาเรียนเนาะอยากจะลอกการบ้านหมู่บางคนก็ลอกบ่ครบก็มีค่ะพี่น้องเอ้ยฟ้าวหลายหมดเวลาก่อนนะคะคอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ให้หมู่ลอกแหน่ค่ะว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สอบได้ที่หนึ่งจ้า เพื่อนก็เลยชอบลอกการบ้าน ให้เพื่อนลอกหน่อยนะจ๊ะ แต่ก็ต้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านเลามีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ รับสมัครแดนเซอร์หญิงเข้ามา สิบสอง คนนะคะพี่น้องต้องเบิ่งว่าสิมีผู้ใดลอกการบ้าน ลอกโปรเจกต์ ลอกการละครของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ละ อี พี บ่ก็ต้องรอชมรอติดตามนะคะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเรียนจั่งใดจั่งให้หมู่แอบลอกการบ้านเทื่อหน้าก็ลองเฮ็ดแบบผิดผิด หลอกเบิ่งเพิ่นว่านะคะเนาะ ให้ลอกแบบผิดผิดแล้วเราก็เฮ็ดอันที่ถูกส่งครูว่าซั้นค่ะ บางคนก็บอกว่าลอกได้แต่คุณภาพไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพิ่นว่านะจ๊ะเนาะ ลอกไปก็แค่นั้นล่ะค่ะ เอฟ ซี บ่ลอกต่อก็บ่มีประโยชน์เพิ่นว่านะคะ เราเป็นคนดีมีน้ำใจให้หมู่ลอกแหน่เพิ่นว่านะคะเนาะ เพราะว่าหมู่บ่มีความคิดเพิ่นว่าให้หมู่ลอกแหน่เพิ่นว่า เลื่อนเจอเมื่อกี้ลอกชัดเจนแต่คงไม่ปังเท่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเก่งให้ลอกโลด ลอกการบ้านคนอื่นมันน่าภูมิใจตรงไหนเนาะ พวกไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง คอยแต่จะลอกการบ้านเพื่อนล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งใดๆแล้วทางผู้ใหญ่บ้านเลาก็สิเหลืออดอีหลี เลาถึงได้มาโพสต์บอกว่าฉันเรียนเก่งเด้อ หมู่มักลอกการบ้านฉัน ชาวเน็ตก็บอกว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เก่ง คนถึงมาขอลอกการบ้านให้เพื่อนลอกหน่อยนะคะ ลอกไปยังไงก็ลอกไม่เหมือนค่ะพี่น้องนี่แหละได้เอาข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ใครมีคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์เข้ามาข่าวมาเว้าสู่กันฟังได้ใต้คลิปเด้อจ้าเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลา อ่าทุกคนไปก่อนเด้อค่ะเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ